ครับ หลังจากเฮาได้จับนางพญาใส่กล่องแล้วครับ จับมาเลี้ยงแบบคอนเนี่ยพี่น้อง ได้ 3 คืน เฮาก็ต้องมาปล่อยครับ คันถ้าบ่ปล่อย เขาก็สิบ่ได้ไปไข่ครับ มื้อนี้เป็นคืนที่ 4 ครับ ปล่อยยามมื้อกลางคืนครับ เฮาต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระ ให้เขาได้ไปหาออกลูกออกไปไข่ครับ คันถ้าเขาบ่ปล่อยเขาก็บ่ได้ไปไข่ครับ การเลี้ยงผึ้งแบบใส่คอนครับ เฮาต้องปล่อยให้เขาไปไข่ครับ พี่น้องเบิ่งนำกัน รอเบิ่งนางพญาสิออกมาพี่น้อง บางเทื่อ